สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับไออีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะไอก็ไม่ได้มาแสดงวิธีการทำขนมนะคะ แต่อยากให้ทุกคนดูว่าวันนี้เป็นวันหยุดของไอและไอทำอะไรบ้างนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เริ่มจากขนมเข่งไส้เค็มค่ะ ถัดไปนะคะไอทำขนมคุกกี้ค่ะ เป็นคุกกี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ผสมด้วยลูกเกดนะคะ ตัวนี้ไอจะทำไปฝากคุณปู่ในวันพรุ่งนี้นะคะ นี่ค่ะเก็บใส่กล่องแล้วให้คุณปู่หนึ่งกล่องนะคะ แล้วไอก็จะมีส่วนอีกถาดหนึ่งค่ะ ถาดนี้นะคะ ไอจะเก็บไว้ทานเองนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกำลังจะสามทุ่มแล้วนะคะ ไอเพิ่งจะมีเวลาได้มาเปิดคลิปสวัสดีทุกคนนะคะ คือก่อนที่จะไปชิมคุกกี้นะคะ ตอนจะสามทุ่มนี่แหละ ให้ทุกคนได้ชม อยากจะเล่าก่อนนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับไอบ้าง ไอหายไปหลายวันหลังจากที่มีอยู่วันหนึ่งที่ไอทำคลิปกินกินเฝอใช่ไหมคะ หลังจากนั้นไอก็หายไปทำงานนั่นแหละค่ะทุกคน แต่ว่ามันมันเกิดเหตุการณ์อย่างหนึ่งมันคล้ายๆเป็นอุบัติเหตุ คือถ้าจะย้อนหลังกลับไปก็คือว่าไออะเป็นหวัดช่วงปีใหม่ใช่ไหมคะ ไอก็หยุดอยู่บ้าน หกเจ็ด วัน หลังจากนั้นไอก็กลับไปทำงาน ตอนช่วงที่ไอเป็นหวัดน่ะ ไอไม่มีอาการไอมากมายนะ คือไอนิดๆหน่อยๆทุกคน แล้วก็ตอนที่เป็นหวัดมันหายไป ไอมันก็เหมือนดีขึ้นเลยอะ คือแทบจะไม่ไอนะคะ แต่พอกลับไปทำงานได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ไอเริ่มไออีกนะคะ ผ่านไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ไอเริ่มไอนะคะ ก็แปลกใจ เอ๊ะ ทำไมมันไอ ไอก็เริ่มไอ มัน มันจะเป็นไอแบบแห้งๆ ไอแห้งๆ แต่มีเสมหะอยู่ตรงทางเดินหายใจนะ มัน มัน มันไม่ได้ไอจากตรงนี้ มันเหมือนความไอ ความรู้สึกอยากจะไออ่ะ มันมาจากข้างในนะคะ ไอก็เอ่อ ตอนแรกไอก็ซื้อ เอ่อ ยาอมนะคะ เป็นสเตรปซินนะคะ ก็อม อม อม อะไรเงี้ย มันก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำอุ่นอะไรเงี้ย พอถัดมาช่วงประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ประมาณช่วง ช่วงกลางเดือน กลางเดือนมกราหรือประมาณอาทิตย์ที่สามนะคะ เริ่ม เริ่มไอมากขึ้นทุกคน จากที่ไอนิดๆก็เริ่มไอเยอะ ไปยืนทำงานก็ไอ ไอ ไอ อะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนต้องแบบขอวิ่งออกไปไอโดยเฉพาะ แต่เวลาที่อาการไอไม่มีก็ไม่ ไม่เป็นไรก็ทำงานได้ แต่เวลาที่มันเริ่มไอมันก็จะไอต่อเนื่อง เพื่อที่มันจะพยายามจะขับเสมหะออกมา มันเป็นแบบนั้นนะคะ ไอก็เลยไปซื้อยาไบโซวอนมากิน แล้วก็ซื้อยาอมนะคะ มาเพิ่มแล้วก็ หลังจากนั้นก็เริ่มดื่มน้ำอุ่นน้ำมะนาว น้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งนะคะ คือทำทุกวิถีทางแล้วก็ทานกระเทียมสด ทานขิงสดนะคะ ทุกคนก่อนนอนตอนเย็นๆหลังเลิกงานมาก็จัดการเลยกระเทียมฝานฝานฝานขิงนะคะทุกคน เคี้ยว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 กับอาหารเคี้ยวกับข้าวนี่แหละก็คืนคืนคืน นะคะ ซึ่งมันก็ดีขึ้น ตื่นเช้ามาก็เออเหมือนดีขึ้นก็กลับไปทำงานนะคะ ตอนคืนก็อาจจะแบบว่าไอสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนจะดีขึ้นนะคะทุกคน แต่ปรากฏว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะคะ วันที่ วันอาทิตย์นี้วันที่ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าไอจำไม่ได้ ไออะ นั่งห้องน้ำอยู่นะคะ นั่งส้วม นั่งแล้วก็แล้วก็เอาแขนน่ะ เท้าที่ที่เข่านะคะ ทุกคนทำอย่างเงี้ย นะคะ <laughs> ในขณะนั้นก็ ก็ก็มีอาการการเบ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนปลดทุกข์กันเลยค่ะ ทุกข์หนัก อยู่ดีๆ เกิดอาการไอมาในเวลานั้นที่ไอกำลัง ไอกำลังนั่งอยู่นั่งอยู่แล้วก็ อยู่ในอิริยาบถที่แบบ อยู่ในอาการที่แบบกำลังเบ่งทุกคน แล้วไอขึ้นมาปรากฏว่า ตอนแรกไม่ไม่รู้สึกอะไรนะคะ ก็คือไอไอไอปกติ แต่พอลุกขึ้นทุกคน หลังจากทำภารกิจเสร็จนะคะ ลุกขึ้น เอ้าทำไมเจ็บเจ็บตรงชายโครงเจ็บตรงนี้ค่ะ ข้างซ้ายตรงนี้ ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะคะ วันนี้ที่ไอถ่ายคลิปเนี่ยวันวันพุธเนาะ เจ็บ แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่า เออสงสัยแบบพยายามวิเคราะห์ตัวเองอะนะว่า กำลังเบ่งอยู่ แล้วไอมันก็เลยเกิดการแบบ อาจจะมีลมดันในช่องท้องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่อาการเจ็บก็ยังอยู่ตรงนี้ วันอาทิตย์ก็นอนไปตื่นเช้ามาลุกจะลุกไปอาบน้ำแบบอู้เจ็บจังเลย เจ็บจังเลยแล้วก็ไอขึ้นมานิดหน่อยก็เจ็บนะคะ กระแทกไปตรงนี้ แต่ก็เออ เราก็เหมือนแบบมีกำลังวังชาทุกคนคือมันไม่ได้ป่วยอะเอาง่ายๆอาการไอมันก็จะมีเป็นบางครั้งแค่นั้นเอง เราก็แต่งตัวไปทำงานอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานตามปกติ พอไปยืนทำงานนะคะ จากที่เราไม่ได้ไอแล้วนะ ตื่นเช้ามาอาการสบายๆพอเริ่มไปคุยนะคะ เนี่ยเหมือนอย่างที่ไอกำลังคุยอยู่เนี่ย พอลมเข้าปากไอก็จะเริ่มแบบ มีมีความรู้สึกอยากจะไออะไรเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะทำงานเก้าโมงสี่สิบห้าแล้วก็เลิกงานทุ่มทุ่มครึ่งนะคะ วันจันทร์ ก็ไอมาเป็น หลังจากทำงานไป สองสาม ชั่วโมงก็เริ่มไอนะคะ พอไอมามันก็กระแทกตรงนี้เจ็บ ก็เลยเล่าให้เพื่อนๆฟังบอกเนี่ยมันเจ็บตรงนี้อ่ะ นะคะ เจ็บ เวลาเราแบบ บางอิริยาบถที่เราเอี้ยวตัวหรือเรา ลุกนั่งเราโน้มตัวอะไรเงี้ยมันก็จะเจ็บตรงนี้ ทีนี้วันอังคารไอหยุดไอก็เลยโทรไปที่ เอ่ออนามัยใกล้บ้านนี่แหละค่ะโทรไปคุยกับพยาบาลนะว่าไอมีอาการแบบนี้แบบนี้เขาก็บอกว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้มันอาจจะแบบ เขาใช้คำว่า อ่ากระดูกซี่โครงร้าวอ่ะทุกคน ไอก็บอกหูมันขนาดนั้นเลยเหรอ เขาใช้คำว่ากระดูกซี่โครงร้าวหรือเกิดการกระแทก นะคะเขาใช้คำว่า spricka spricka ในในภาษาสวีดิชมันหมายถึงการการร้าวอ่ะทุกคนเขาบอกมันสามารถเกิดขึ้นได้แต่มันจะ มันจะหายไปเองมันจะค่อยๆเยียวยาตัวเองไปเรื่อยๆนะแต่ในระหว่างนี้ไอจะต้อง ไม่ทำงานหนักจะต้องไม่ยกของไม่อะไรซึ่งไอก็ไม่ได้ยกของหนักอยู่แล้วไอก็อยู่บ้านก็ทำกับข้งกับข้าวทำขนมตามธรรมดาแต่ทุกคนก็ต้องเข้าใจ จะลุกจะนั่งเวลาจะนอนจะนอนแล้วเวลาลุกขึ้นมันก็จะเจ็บใช่ไหมคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออาการไอมันมาเป็นบางเวลา แล้วตอนนี้ถ้าไอไออ่ะ ไอจะต้องเกร็งหน้าท้องไว้อย่างอย่างยิ่งยวดเลยทุกคนเกร็งไว้เพื่อเพื่อไม่ให้เอ่อตรงตรงชายโครงอ่ะมันกระเพื่อมแรง ต้องเกร็งนะคะตอนนี้ไอก็แบบ ปวดกล้ามท้องมากเลยนะคะกล้ามท้องหรือไขมันที่หน้าท้องก็ไม่รู้ละปวด เพราะว่าเกร็งไว้ตลอดเวลาถ้าช่วงที่ไอนะคะ แล้วก็ พยาบาลเขาก็บอกไอว่าเคสนี้กรณีนี้คุณหมอจะไม่ให้ใบรับรองแพทย์แต่ไอมีสิทธิ์ที่จะลาหยุดลาป่วยป่วยโดยไม่มีใบรับรองแพทย์เนี่ยได้เจ็ดวันเขาบอกไอว่าให้หยุดงานไปเลยเจ็ดวันแล้วก็ดูอาการถ้าหลังจากนี้มันมันไม่ดีขึ้นมันยังเจ็บอยู่อ่ะ ก็ให้กลับไปหาเขาอีก แล้ววันอังคารอ่ะ ตอนบ่ายไอก็ไปนะไปไปที่อนามัยนะคะเพื่อที่จะไปวัดความดันรอบสุดท้ายความ เนื่องจากว่าแต่ก่อนหน้านี้ไอมีความดันสูงใช่ไหมคะคุณหมอเขาก็เลยบอกว่ามันสูงแต่มันอยู่ในเส้น control อยู่นะคะสูงขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะตอนที่ไอกลับเมืองไทยความดันไอสูงมากคุณหมอก็เลยบอกให้ถ้ากลับมาสวีเดนแล้วก็ให้ตรวจเช็คความดันแต่ไออ่ะก็ละเลยละเลยตรงนั้นไอก็เพิ่งจะไปตรวจก่อน ช่วงปีใหม่ประมาณเดือน November เดือนพฤศจิกาไอไปตรวจซึ่งตอนนั้นมันอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วคราวนี้คุณหมอเขาก็บอกว่า ให้ไปตรวจอีกเป็นระยะระยะอีกประมาณ สองถึงสาม ครั้งก่อนที่คุณหมอเขาจะทำอะไรนะคะแล้วก็จะต้องตรวจเลือดนะคะตรวจเลือดก็จะต้องตรวจ ค่าไตค่าเบาหวานค่าตับ แล้วก็ค่าเลือดอื่นๆนะคะซึ่งออ พอดีช่วงปีใหม่อะไอไม่สบายไอก็เลยไม่ได้ไป ตรวจความดันนะคะหลังจากที่ไอกลับไปทำงานตามปกติแล้วไอก็เลยกลับไปที่อนามัยอีกแล้วก็ ไปตรวจเลือดนะคะเขาก็เจาะเลือดไอไปสี่หลอดนะคะแล้วพยาบาลเขาก็ดูในประวัติเขาก็บอกว่าเออเออเปียรักเนี่ยจะต้องวัดความดันแต่ว่าจากช่วงระยะเวลาที่ไอวัดครั้งแรกจนมาถึงตอนเนี้ย มันปล่อยระยะนานเกินไปเพราะฉะนั้นวันนั้นน่ะที่ไปตรวจ ที่ไปเจาะเลือดอะค่ะเขาก็เลยวัดความดันให้เลยปรากฏว่าวันนั้นน่ะ เนื่องจากว่าไอรู้ว่าไอต้องไปเจาะเลือดใช่ไหมไอก็งดน้ำงดอาหารมาตั้งแต่ช่วง ช่วงที่ไอนอนไปละจนตื่นเช้ามาก็ไม่ได้ดื่มน้ำไม่ได้ทานอาหารไม่ได้ทานอะไรเลยก็ไปก็เจาะเลือดไปสี่หลอดแล้วก็ตรวจแล้วก็หลังจากเจาะเลือดเสร็จเขาก็ให้ไอไปนอนพักแล้วก็ให้วัดความดันทีหลัง ซึ่งวันนั้นอ่ะความดันกลับมาปกติอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับเจ็ดสิบ พยาบาลก็บอกว่าเออ ความดันปกติ เอ่อเดี๋ยวจะส่ง report ให้คุณหมอประจำของไอนะคะที่ดูเคสไออยู่ นะคะ หลังจากนั้นผ่านไปวันสองวันคุณหมอก็ส่งข้อความมาหาบอกว่า ค่าเลือดปกติความดันปกติความดันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าคุณหมอเคยสั่งไว้ว่าไอต้องไปตรวจเพิ่มใช่ไหมคะ ไอก็เลย ไปตรวจอีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั่นแหละตอนที่เพราะว่าตอนเช้าไอโทรไปหาพยาบาลว่าไอเจ็บตรงชายใต้ชายโครงข้างซ้าย พอบ่ายๆวันอังคารไอก็เลยไปที่ อนามัยให้เขา วัดความดันนะคะซึ่งในวันอังคารตอนบ่ายความดันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะคะซึ่ง ก็ไม่สูงนะคะคุณหมอบอกว่าปกติก็เนื่องจากว่า ไอไปหลังจากทานอาหารกลางวันช่วงกลางวันไอทานอาหารรสจัดด้วยนะคะทานส้มตำแล้วก็ ทานอาหารไทยอะค่ะทุกคนก็เป็นไปได้ว่า มันเป็น คือทานข้าวเสร็จใหม่ๆแล้วก็ไปหา ไปที่อนามัยเพื่อที่จะไปวัดความดันมันก็มันอาจจะมีผลนะคะเพราะว่าอย่างครั้งที่แล้วที่มันได้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนื่องจากว่าไออะตื่นนอนมาแต่เช้าเลยเพิ่งจะนอนอิ่มๆนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ทานอะไร ร่างกายก็ยังเสถียรอยู่มันก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไอก็ถือว่าโอเคมัน make sense นะคะทีนี้พยาบาลไอก็เลยคุยกับพยาบาลอีกว่าไอไม่รู้ว่าไอจะต้องเข้าไปเจอหมอไหมนะคะ ในในเคสของชายโครงด้วยแล้วก็เคสของค่าเลือดของไอพยาบาลก็บอกว่าเดี๋ยวดูประวัติให้จากที่ตรวจมาเขาก็บอกค่าไตปกติ ค่าเบาหวานปกติค่าน้ำตาลในเลือดอยู่ระดับห้าเท่านั้นนะคะก็คือปกติเลยดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ค่าอื่นๆเขาบอกว่าดีแต่ว่าพอไอถามถึงคอเลสเตอรอลในเลือดอะไรเงี้ย เขา เขาบอกว่ารู้สึกว่าจะไม่ได้ตรวจเช็คตรงนี้นะคะ เขาไม่ได้ตรวจตรงนี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยว ให้ไปคุยกับคุณหมอนะคะหลังจากที่เขาส่ง report ไปปรากฏคุณหมอก็บอกว่า ไม่ต้อง control อะไรแล้วก็ไม่ไม่ต้องมาตรวจวัดหรือ control อะไรแล้วเพราะว่าค่ามันดีทุกอย่างคุณหมอบอกว่าเลือดก็ดีความดันก็ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ต้อง control แล้วนะอะไรเงี้ย ไม่ได้ถามเรื่องชายโครงเพราะว่าพยาบาลเป็นคนพูดไว้แล้วว่าคุณหมอเขาจะไม่ให้ใบรับรองแพทย์ในเรื่องของกระดูกซี่โครงไอ้ตรงเจ็บชายโครงเนี้ยเพราะว่าอาจจะมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆอ่ะทุกคนแล้วเขาอาจจะมองว่าถ้ามันร้ายแรงจริงๆนะไอต้องเจ็บมากถึงมากที่สุดจนกระทั่งแบบไอเดินไม่ได้หายใจไม่ได้นั่นน่ะก็คือเป็นอะไรที่ เป็นอันตรายต่อชีวิตแล้ว แต่อันนี้คือไอก็ยังทำกิจกรรมได้ไปทำงานได้ เพียงแต่ว่ามันจะเจ็บตอนที่ไอไอนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบไอไอวิเคราะห์เองเหมือนชายโครงของไออะกระดูกซี่โครงอะ มันไป ไปจิ้มจิ้มอะไรสักอย่างหนึ่งอะอวัยวะข้างในตรงเนี้ยทุกคนตอนตอนที่ไอนั่งแบบเนี้ยนั่งนั่งนั่งส้วมอะค่ะ นั่งแล้วไอมันอาจจะลงไปกระแทกอะ ทุกคนตอนนี้เขาก็เลยแนะนำให้ไออะนะคุณพยาบาลแนะนำบอกว่าให้กิน <coughs> นี่ไงมาละ คุณพยาบาลก็แนะนำว่าให้กินพาราเวลาเจ็บเวลาปวดอะไรเงี้ยค่ะ อืม Vill du smaka
Liten bit.
พี่ขุนแปรงฟันแล้วแต่ขอขอร้องให้เขามาชิมทุกคน
Jag tar halva.
อืม
Jag vet att de är goda. Jag har ätit de här förut.
แต่ว่ามันเป็นสูตรใหม่ไง ปกติอาจจะทำ อาจจะทำคุกกี้อาจจะทำสูตรอเมริกัน หรือสูตรของคนสวีเดน แต่อันนี้ไอทำสูตรของเชฟของคนไทย How is that?
Mycket bra. Mycket gott.
จริงเหรอ ไม่โกหกนะ
Mm. Bra jobbat, Ashley.
Tack.
Du kämpar mycket.
Ja, jag berättar nu vad hände med mig med min revben eller så.
Tack så mycket. Jag skulle gå på diet, sa jag ju. Inte äta sött och sånt.
พี่ขุนบอกว่าฉันอุตส่าห์จะ diet ไม่กินขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็โอเคนี่แหละที่เล่าให้ฟังมันเป็นอุบัติเหตุทุกคนก็คือเนี่ยแหละโดน โดนกระแทกนะคะ ปีนี้มัน มันเป็นอะไรอ่ะทุกคนปีมังกรเขาบอกว่ามังกรไฟใช่ไหม ไอนี่เป็นไข้มาตั้งแต่ต้นปีนะคะ แล้วก็พอหายแล้วก็ยังมาไอต่อ ไอเสร็จมากระดูกซี่โครงไปจิ้มอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยโอ้ยไอแบบ ฉันเป็นอะไร ในอายุอายุกำลังย่างไปสู่ห้าสิบทุกคน ไอหวังว่า หลังจากเดือนเมษามันจะดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นนมร้อนนะคะ คุยจนนมไม่ร้อนแล้วอะ่ะ ไอมีคุกกี้เพื่อสุขภาพนะคะ ตัวนี้ไม่มีน้ำตาล ไม่มีแป้ง ไม่มีไข่นะคะ ไอทำไว้ตั้งแต่วัน ไอจำไม่ได้ทำสามสามสี่วันแล้วนะคะ ก็เก็บไว้ในกล่องนี้ คือเอาไว้ทานตอน ตอนบ่ายๆ เพราะช่วงนี้ไอก็ไอกับพี่ขุนพยายามที่จะลด ลดน้ำตาลลดแป้งอะไรอย่างเงี้ย แต่เผอิญ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของ คุณพ่อพี่ขุนนะคะ ก็คือพ่อปู่ของไอนะคะ วันคล้ายวันเกิด พรุ่งนี้คุณปู่จะครบ เก้าสิบสี่ ปีไอก็เลย ทำขนมใส่กล่องไปฝากคุณปู่นะคะ จริงๆว่าจะทำเค้กแต่ ไอคิดว่า ส่วนใหญ่เค้กอะคุณย่าเขาจะ เตรียมไว้นะคะก็เป็นคนที่ทำเค้กไม่ไม่เป็นหรือเคยทำอะแต่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่แนวนะคะ วันนี้ไอก็เลยทำคุกกี้ ที่ไม่ใช่ healthy cookie แล้วก็ในขณะเดียวกันไอก็เลยทำขนมเข่งไปด้วยนะคะ ขนมเข่งนี้ ได้แปดอันนะคะทุกคน ได้แปดอันก็คือ ชิมกับพี่ขุนไปแล้วอันหนึ่งนะคะ แบ่งครึ่งกันพี่ขุนบอกอร่อยจังเลย มันเป็นไส้เค็มนะ ไอจะ เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ จะไปฝากเพื่อนที่เป็นคนจีนนะคะ ไอกลับไปทำงานวันศุกร์ไอก็ จะเอาไปฝากเอาไปแจกเพื่อนๆที่เป็นคนจีนเขาจะ ชอบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าลักษณะนี้มันเหมือนคนไทยเอามาประยุกต์เนาะทำเป็นไส้เค็มอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวขอชิมคุกกี้นี่ก่อนนะ อืม หวานกำลังพอดี อบพอดีเลยไม่แห้งมาก ใส่ลูกเกดด้วยทุกคน อืม จุ่มในนม อืม อร่อย อีกอันหนึ่งกินไหมอ่ะ ทุกคนจ๋า เนื่องจากว่า อาจจะทานเยอะไม่ได้เพราะไอ ไอทาน ไอทานไอ้นี่ ไอทานพวกถั่วไม่ค่อยได้ ไอจะไอ เห็นไหม ไอก็ยังจะทาน ดื่มนมร้อนดีกว่า โอเคทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ไอจะ ให้ทุกคนดูว่า คุกกี้ healthy คุกกี้ของไอมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ มันจะมี เมล็ดงานะคะ แล้วก็มีเมล็ดฟักทอง นะคะ มันมันโฟกัสให้ไหม เมล็ดงา เมล็ดฟักทองนะคะ แล้วก็มีแอลมอนด์ มีเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็มีลูกเกดนะคะ แล้วก็มีเอ่อกล้วยนะคะ กล้วยหอม อืม แล้วก็มี อินทผลัม แล้วก็มีน้ำผึ้ง อ่า ใช้น้ำผึ้ง แทนน้ำตาลนะคะ แต่ว่าในนี้มันจะมีผลไม้ที่มีความหวานก็คือมีกล้วยแล้วก็อินทผลัมใช่ไหมทุกคน แล้วก็มีลูกเกดด้วย แต่จะใส่ไม่ได้เยอะนะ ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้มันมีความหวานมากเกินไป แล้วความหอมของกล้วยอ่ะทุกคน แล้วไออ่ะ เอาพวกแอลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ เมล็ดออม เมล็ดงาแล้วก็ฟักทองอะไรพวกนี้ไอ้คั่วก่อนนะ คั่วไฟอ่อนๆ ให้มันหอมก่อนที่จะเอามาผสมกันนะคะแล้วก็ไปอบ อบที่ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะอบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีทุกคนพอให้มันแบบแห้งนิดนึงจริงๆอบอบได้มากกว่านี้ด้วยนะ นะคะ อร่อยมาก อันนี้อาจจะเก็บไว้ไปทานที่ทำงานเพราะว่า มัน มันค่อนข้างอิ่มเพราะว่ามันมีเมล็ดธัญพืชนะคะ เยอะ อร่อย อืม ได้เคี้ยว ซึ่งไอ้อะถือไปทานที่ทำงาน แล้วมีเพื่อนไอถือไปสองอันแบ่งให้เพื่อน ที่ไปทานอาหารพร้อมกันนะคะ เขาบอกอร่อยมากไออร่อยมากๆเลยแต่บอกมัน healthy ด้วยนะเพราะไอไอไม่ได้ใส่น้ำตาล ทรายไอไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดงไอไม่ได้ใส่แป้งไม่ได้ใส่ไข่เพราะนั้นมันเหมาะมากสำหรับคนที่แบบ เอ่อมีปัญหาเรื่อง แพ้โปรตีนจากนมอย่างเงี้ยค่ะหรือแพ้ไข่อะไรเงี้ยค่ะเหมาะมากๆเลยแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่แพ้ถั่วแต่ไออ่ะไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ถั่วลิสงนะคะตามสูตรจริงๆที่ไปดูมาอันนี้ของคนของทางฝั่งยุโรปเขานะคะที่เขาทำ ตามสูตรเนี่ยเขาก็จะมีถั่วลิสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ไอก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเวลาทานถั่วลิสงแล้วจะจะค่อนข้างไอเยอะนะคะไออ่ะเออเห็นชัดเจนนี่ขนาดไม่มีถั่วลิสงก็จะไอนะคะเพราะตอนนี้มันยังเป็นช่วงระยะเวลาของการไออยู่นะคะมันจะชอบไออ่ะช่วงค่ำๆเย็นๆอย่างนี้แหละทุกคน แล้วเดี๋ยวพอนอนหลับไปมันก็หลับเลยนะ ตื่นเช้ามาก็สบายๆแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามพอพอเริ่มแบบ เริ่มพูดลมเริ่มเข้าไปในคอเริ่มไอค่ะ อืม มาเล่าสู่กันฟังค่ะวันนี้ ทำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะกว่าจะเสร็จนะคะเดี๋ยวไอก็จะไป จัดการตัวเองอาบน้ำนอนนะคะพรุ่งนี้ ลงไปหาคุณปู่คุณย่านะคะอาจจะไปช่วงประมาณ เอ่อสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทานข้าวกลางวันด้วยกันแล้วก็ตอนบ่ายๆก็ทานเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะกลับมาบ้านช่วงค่ำๆเย็นๆแล้วก็วันศุกร์ไอก็ทำงานนะคะถ้าอาการไอไม่แย่ลงไปกว่านี้นะคะซึ่งไอก็ทำงานได้ตามปกตินะคะวันนี้เพียงแต่ว่าเวลาไอแบบ จะทำอะไรที่ต้องใช้พลังเยอะๆไอจะต้องเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ นั่นแหละ <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆที่รับฟังไอนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะ นอนหลับฝันดีค่ะ